พิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยออกมาแสดงความคิดเห็นกลางไอจีหลังเบียร์เดอะวอยซ์ออกมาชี้แจงเรื่องภาพลับถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล แฟนคลับและชาวเน็ตต่างเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม หลังจากที่เบียร์เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์ได้ออกมาชี้แจงอย่างหมดเปลือกในประเด็นเรื่องภาพลับของตนที่ถูกเพจเพจหนึ่งนำมาเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งทางเบียร์ได้ยอมรับว่าบุคคลในภาพและคลิปนั้นคือเธอเอง และได้ทราบตัวผู้กระทำคือแฟนเก่านอกวงการของเธอที่เลิกรากันไปนานแล้ว ทั้งนี้เธอได้เข้าแจ้งความและดำเนินคดีตามกฎหมาย เนื่องจากภาพและคลิปที่ถ่ายนั้นไม่ได้มีการยินยอมให้นำมาเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตเพื่อนเก่า ร่วมวงแฉ อดีตแฟนเบียร์เดอะวอยซ์เคยฉ้อโกงปล่อยคลิปสาวหลายคน บุกค้นบ้านตำรวจคุมตัวแฟนเก่าเบียร์เดอะวอยซ์สอบปมภาพหลุด รู้ตัวคนทำ เบียร์เดอะวอยซ์แจงแล้วหลังมีข่าวถูกปล่อยภาพลับ ตำรวจเข้าคุมแฟนเก่าและทำการสอบปากคำ ความคืบหน้าล่าสุดหลังที่เบียร์ได้ทำการเข้าแจ้งกับเจ้าหน้าที่แล้ว ในวันที่ 18 กันยายน และได้ทำการสอบปากคำและรวมหลักฐาน ต่อมาวันที่ 22 กันยายนทางด้านเจ้าหน้าที่สอบสวนออกหมายค้นบ้านและทำการเข้าคุมตัวแฟนเก่าคนดังกล่าว พร้อมยึดอุปกรณ์ไอทีทุกชนิดเพื่อให้ทางบกตอทตรวจสอบและหาหลักฐาน โดยทางแฟนเก่าได้ให้สอบปากคำในฐานะพยายาม โดยได้ให้การในเบื้องต้นว่า ตนไม่ทราบว่าภาพดังกล่าวนั้นหลุดออกไปได้อย่างไร ในส่วนรายละเอียดต่างๆอยู่ในสำนวน และอยู่ในระหว่างการดำเนินการขั้นต่อไป หนุ่มกรรชัยแสดงความคิดเห็น ก่อนหน้านี้ทางเบียร์เดอะวอยซ์ได้ออกมาร่ายข้อความชี้แจงในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของเธอ จากนั้นเธอทำการแคปภาพข้อความชี้แจงของตนเองนำมาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว เพื่อเป็นการเผยแพร่เพื่อให้แฟนคลับได้ทราบเรื่องราวในหลายช่องทาง ซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปแล้วก็ได้มีแฟนคลับและคนดังในวงการบันเทิงมากมายได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธออย่างล้นหลาม รวมไปถึงพิธีชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัย เองก็ได้เข้ามาแสดงความเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวนี้ว่า ชื่นชมน้องจากใจครับน้องเข้มแข็งมาก พี่เป็นกำลังใจให้นะครับน้องเบียร์ซึ่งนอกจากนี้ยังมีปุ้มปุ้ยพันธิพา เก้าสุภัสรารวมถึงยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์อีกมากมาย ที่ร่วมเข้ามาให้กำลังใจในครั้งนี้อีกด้วย